สิลูกไม่สามารถอยู่ได้เลย เพราะว่าเขาบางคน ไม่ปรับตัวเข้ากับการเรียนรู้ใหม่ๆก็อยู่ในสังคมยาก บางคน แม่มีลูกพนักงานคนหนึ่ง ไม่สามารถจะอยู่ในสังคมได้ ต้องออกมาซะก่อนถอยออกมาซะก่อนเป็นปีแล้วค่อยกลับไปเรียนใหม่ เพราะไม่สามารถอยู่ในสังคมได้ ฉะนั้นคนที่ปรับตัวเก่งที่สุด ก็จะอยู่ในสังคมได้อย่างดีสามารถที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตได้ นะคะ แม่ผอ.หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนนักศึกษาทุกคนจะตั้งใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น ตลอดระยะเวลา2 วัน 1 คืน และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคต แม่ผอ.ขอขอบคุณคณะผู้จัดงานครูอาจารย์และบุคลากรทุกท่านที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการเตรียมงานในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และขอขอบคุณนักเรียนขอบใจนักเรียนนักศึกษาทุกคนที่ให้ความสำคัญและเข้าร่วมโครงการ แล้ว ไม่ใช่ว่าแม่ผอ.เปิดงานแล้วก็จะไม่เห็นแม่อีกเลยจะต้องเป็นนู่นเลยอาทิตย์หน้าไม่จริงนะคะแม่จะอยู่กับหนู เมื่อเช้ามาก่อนเด็กนักเรียนบางคนอีกแล้วเราจะอยู่กันไปจนกว่าจะส่งหนูขึ้นรถกลับบ้าน ไม่หนีหายไปไหนนะคะลูกสักหน่อย แม่ก็เปิดงานแล้วก็ไปแล้วไม่ไปนะคะแม่ชอบการเรียนรู้ของเด็กปวช.1แม่ชอบพฤติกรรมของเด็กปวส.1ทุกคน แม่จะต้องเรียนรู้ให้ได้ว่าเด็กรุ่นใหม่ ที่มี AI แทรกเข้ามาในชีวิตนี้มีความคิดเห็นเป็นอย่างไร เพื่อการพัฒนาพวกเราและพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว แม่ผอ.ขอเปิดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตประจำปีการศึกษา 2568 ขอให้การอบรมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอเปิด การอบรมโครงการณบัดนี้
เป็นการเปิดที่ครบถ้วนสมบูรณ์ขอบคุณท่านแม่ผอ.นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแม่ผอ.นิดนึงครับ